วิธีปอกไข่ต้ม แบบคนเกาหลี บ้านเราปอกไงแบบขอปอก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 แล้วค่อยแบบมานั่งแกะนี่ปะ แกะแบบนี้กันใช่ไหมบางทีมันก็จะ มีแบบจิกไข่ แบบมีรอย นั่นนี่ กินแบบ
แต่คนเกาหลีเขาปอกนี้ เคาะหนึ่งครั้ง แล้วรูด มันจะแยกออกมาให้เลย
แล้วเราก็แค่ ว้าว เราก็จะได้ไข่ที่แบบ
สวยมากๆ